สอง หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เพจวรรณกรรมรีวิวโดยอาคุณกล่องนะครับ จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับ นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับ แล้วก็พูดคุยถึงงานหนังสือที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณทิพย์สุดา สินชวาลวัฒน์นะครับ
ค่ะ
นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์คนใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตเรียกนายกแหม่มนะครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงก็คืออยู่อยู่ในช่วงโควิดนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านได้เห็น ท่านนายกชัดๆก็ขออนุญาตเปิดหน้านายกแล้วก็ผมใส่หน้ากากอยู่คนเดียวนะครับ ก็ ทราบว่าเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะ
มีหลายคนยังไม่รู้จักนายกว่าเป็นใคร ผมอยากรู้จักมากขึ้นช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ชื่อทิพย์สุดาค่ะ เคยเป็นกรรมการสมาคมมา สอง ปีค่ะ หนึ่ง สมัย สมัยนายกคุณจรัญนะคะ แล้วก็เป็นเลขาธิการสมาคมค่ะ สอง ปี ในสมัยนายกสุชาดาค่ะ ครั้งนี้ก็คือลงเลือกตั้งเพื่อที่จะรับตำแหน่งนายกค่ะ ก็คือเรามีประสบการณ์ในการทำงานสมาคมมา เอ่อ สี่ ปี ก็คิดว่าเราสามารถทำตำแหน่งตรงนี้ได้ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าทำสำนักพิมพ์ด้วยใช่ไหมในส่วนตัวทำสำนักพิมพ์
ค่ะ สำนักพิมพ์ Books Maker ค่ะ ก็คือจะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆค่ะ
อืม
ขายหนังสือเป็นเด็กประถมเป็นเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อืม ก็คือทำทางด้านนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับโอเค
ค่ะ สมัยก่อนก็เคยทำเป็นที่ปรึกษาสำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์ แล้วก็เคยทำสำนักพิมพ์แจ่มใสค่ะ
ครับผมก็คือถือว่าอยู่ในวงการหนังสือมาค่อนข้างยาวนานเหมือนกันพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ก็การเป็นนายกสมาคมค่ะ มีหลักการที่ว่าจะต้องเคยทำธุรกิจหนังสือมามากกว่า สิบ ปีอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมก็คือถึงจะเสนอตัวเข้ามารับได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถามคำถามสำคัญคำถามแรกเลยก็คือเราก็รู้กันว่าตัวสมาคมผู้จัดพิมพ์เนี่ยขออนุญาตเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นสมาคมผู้จัดพิมพ์นะครับสมาคมผู้จัดพิมพ์ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของวงการหนังสืออยู่แล้วนะครับแล้วก็วงการหนังสือบ้านเรานะปัจจุบันเท่าที่ทราบนะ มีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะหนทางข้างหน้าไม่ได้ราบเรียบอยู่แล้ว ทำไมนายกแหม่มถึงได้ตัดสินใจ เข้ามารับตำแหน่งนายกในครั้งนี้ครับมีสาเหตุยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์โควิด แล้วทำให้สมาชิกบางรายที่ล้มหายตายจากไป หรือว่าบางรายก็ประสบภาวะที่ เอ่อ ไปต่อได้ยากอะค่ะ เราก็คงจะไม่ตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามา แต่ตรงจุดนี้อะค่ะ เอ่อ นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์ส่วนใหญ่จะเป็นสำนักพิมพ์ใหญ่ๆอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ บางทีการที่มีนายกสมาคมเป็นสำนักพิมพ์เล็ก อาจจะช่วยมองในจุดที่ เอ่อ สำนักพิมพ์เล็กเขาประสบปัญหา และเราก็จะพาทุกคนแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าสำนักพิมพ์ใหญ่เขาจะมีศักยภาพมีสายป่านที่จะอยู่ต่อไปได้อยู่แล้วอะค่ะ ตรงนี้เราก็เลยจะมามุ่งเน้นที่สำนักพิมพ์เล็กๆด้วยกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งปากเสียงของสำนักพิมพ์ในขนาดย่อมๆที่จะบริหารงานของตัวสมาคมใช่ไหมครับในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับหนักใจไหมครับการรับตำแหน่งครั้งนี้
ค่ะ ก็หนักใจค่ะ แต่ว่าตั้งใจมากกว่าหนักใจค่ะ ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งมาทุกวันนะคะ ก็จะคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้ เอ่อ สมาชิกอยู่รอด จะเพิ่ม skill สมาชิกยังไง เอ่อ มี supply chain ตรงไหนที่เรายังไม่ได้เข้าไปติดต่อ หรือว่าการหาพันธมิตรอะค่ะ เราก็พยายามวิ่งเข้าหาพันธมิตรเพื่อมาช่วยเหลือ เพื่อมาจับมือกับเราก้าวผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะ
ครับผม ก็เท่าที่ทราบก็คือเข้ามาเป็นเกือบเดือนละเข้ามานั่งในตำแหน่งนี้ ตอนนี้ขออนุญาตถามในเรื่องของการบริหารงานของสมาคมผู้จัดพิมพ์บ้างนะครับว่า พอเข้ามาเนี่ยเข้ามานั่งในจุดที่เป็นหัวเรือใหญ่ตรงนี้นะครับ คุณนายกแหม่มมองเห็นปัญหาอะไรที่ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่สุดแล้วก็อยากจะแก้ไขโดยเร็วที่สุดบ้างครับ
ค่ะ ปัญหาสำคัญที่สุดคือเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนสมาชิกค่ะ เรามีสมาชิก สี่ร้อย กว่าราย เมื่อก่อนเรามี ห้าร้อย กว่ารายอะค่ะ แต่ว่าสมาชิกอาจจะไม่ทราบว่าทางเราทำอะไรอยู่บ้าง แล้วก็การร่วมมือกันมันก็อาจจะน้อย แต่ว่าการที่เราเกิดเป็นสมาคมอะค่ะ มันคือการรวมตัวกันเพื่อให้แข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นความร่วมมือคือสิ่งสำคัญที่สุด เอ่อ ในสมัยอื่นเราไม่ทราบว่า เอ่อ การสื่อสารเนี่ยจะเน้นแบบไหน แต่เราอะค่ะจะเน้นสื่อสารกับสมาชิกทุกวันค่ะ ทุกวันจะมีข่าวสารส่งให้เพื่อนสมาชิกว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไร และเราต้องการให้คุณทำอะไรร่วมกันนะคะ ก็คือเราต้องการให้เกิดความแข็งแกร่งกลมเกลียว แล้วก็อย่างเช่นที่บอกว่าหาพันธมิตรอะค่ะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้รู้จักทุกคนไปหมด การที่เราวิ่งคนเดียวมันเหนื่อย แต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกเขาก็มี connection ของเขาอะค่ะ เราก็อา อาศัย connection ของเพื่อนสมาชิกด้วยค่ะ
ก็คือว่าถือว่าช่วยกันสื่อสาร
ช่วยกันค่ะ
ปกติสื่อสารแล้วก็ผ่านออนไลน์ณปัจจุบันการสื่อสารปัจจุบันอยู่แล้วใช่ไหมมีไลน์กลุ่มมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
มี มีเอ่อมีเพจให้ติดตามกันใช่ไหมครับแล้วก็มีอีเมลส่งข่าวสารอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะทำในเอ่อเกี่ยวกับด้านไหนอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดมีสำนักพิมพ์สมาชิก ใดที่มีช่องทางก็ช่วยเหลือเข้ามาในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอย่างเช่นในเรื่องของการโปรโมตงานมหกรรมหนังสืออะค่ะ เราก็จะสอบถามทางเพื่อนสมาชิกว่ามี Influencer ท่านไหนที่
อืม
รู้จักเป็นพิเศษไหม อยากจะฝากข่าวเพื่อไปประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมครับอืมครับเมื่อกี้พูดถึงตัวสมาชิกนะฮะณณวันนี้เช็คชื่อสมาชิกของเราบ้างไหมครับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งมีใครล้มหายตายจากไปบ้างไหมมีใครเกิดใหม่บ้างไหมครับลองเล่าให้ฟังนิดได้ไหม
ค่ะ สมาชิกในช่วงที่ยุคที่หนังสือขายดีมากๆค่ะ เราก็จะมีสมาชิก ห้าร้อย กว่ารายค่ะ
อืม
อาจจะถึง ห้าร้อยห้าสิบ ราย แต่ว่า เอ่อ ปีนี้อะค่ะ สมาชิกเราเหลือประมาณ สี่ร้อยสิบ ราย ก็ มันมี สอง แบบนะคะ คือสมาชิกล้มหายตายจากไป โดยเฉพาะสำนักพิมพ์เล็ก กับอย่างที่ สอง ก็คือการที่เราไม่ได้ออกงานมหกรรมหนังสืองานสัปดาห์หนังสืออะค่ะ สมาชิกก็เลยไม่ต่ออายุ เพราะว่า เอ่อ สมาชิกอาจจะมองสมาคมว่าเป็นคนที่จัดงานหนังสือเป็นหลักพาไปออกบูธเป็นหลัก
อืม
เอ่อ ถ้ายังออกงานไม่ได้ก็ เอ๊ะ หยุดต่อสมาชิกก่อนดีกว่าค่ะ
เกิดไม่ร่วมอ่า
ทางสมาคมอะค่ะ ก็เลยมีการพัฒนาตนเองให้เป็นจุดที่ช่วยเพื่อนสมาชิกในทุกเรื่องอะค่ะ อย่างเช่น เรื่องการอบรมหรือว่าลิขสิทธิ์อะค่ะ เราก็จะพยายามเป็นศูนย์ศูนย์กลางที่เพื่อนสมาชิกเกิดปัญหาใดก็ตามอะค่ะ ก็จะวิ่งเข้ามาทางนี้ ทางนี้จะช่วยประสานแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ทุกด้านค่ะ จะได้มากกว่าการที่จะเป็น เอ่อ คนพาเพื่อนสมาชิกไปออกบูธค่ะ
พอเข้ามารับตำแหน่งนะตรงนี้แล้วเนี่ยได้ได้ยินเสียงสมาชิกเขาบ่นๆอะไรบ้างไหมคือสภาพปัจจุบันในวงการหนังสือเราเข้าใจอยู่ว่าค่อนข้างหนักมีมีคนมีสมาชิกเอ่อสำนักพิมพ์สมาชิกเขาบ่นอะไรกับ
ตอนนี้ค่ะ
ให้คุณทิพย์สุดา
ส่วนใหญ่ทุกคนจะบ่นเรื่องอยากไปออกบูธแล้วอะค่ะ
อยากไปออกบูธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันดับ หนึ่ง เลย เพราะว่ามันคือกระแสเงินสดอะค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ออกบูธ ก็คือที่พิมพ์หนังสือมา ก็คือกินดอกเบี้ยไปวัน ๆ น่ะค่ะ ก็จะไม่สามารถสร้างเป็นเม็ดเงินได้ค่ะ
อืมก็คือ
ตอนนี้เราก็พยายามประสานกับ อ่า สถานที่ตามต่างจังหวัดต่าง ๆ อะค่ะ ที่จะพาเพื่อนสมาชิกไปออกบูธก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยกรุงเทพนี่คือสีแดงเข้ม ก็ยังไม่สามารถออกบูธได้ค่ะ
อืม ก็คือบ้านเราเนี่ยลักษณะในการซื้อหนังสือของผู้อ่านเนี่ยก็ยังยังต้องเดินซื้ออยู่ก็คือยังยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะมีระบบการซื้อออนไลน์เข้ามาใช่ไหมครับแต่ก็ยังยังอยากไปซื้อไปในงานหนังสืออยู่ใช่ไหม
ก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ เปอร์เซ็นต์การซื้อออนไลน์เติบโตขึ้นสูงมากค่ะ เอ่อ มันอาจจะทดแทนร้านหนังสือในช่วงที่ร้านหนังสือปิดได้เลยค่ะ สำนักพิมพ์อะไม่กระทบมากเท่ากับร้านหนังสือ
อืม
เอ่อ ซึ่งเราอะค่ะอยู่ในเรือลำเดียวกัน เราก็ต้องการที่จะให้ร้านหนังสือก็อยู่ได้ สำนักพิมพ์ก็อยู่ได้ ดังนั้นการที่เพื่อน ส เพื่อน ๆ สมาชิกหรือว่านักอ่านอะค่ะ มาเดินที่ร้านหนังสือ มันเป็นสิ่งสำคัญต่อวงการหนังสือมากค่ะ
ก็คือคือสมาชิกเรานอกจากสำนักพิมพ์แล้วก็มีร้านหนังสือที่จำหน่ายหนังสือด้วยในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญคำถามสำคัญที่จะถามถึงเห็นบอกว่าจะมีงานหนังสือเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าก็คือปลายปลายเดือนตุลาคมนี้ใช่ไหมมีรายละเอียดอะไรบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังนิด
ใช่ค่ะ ค่ะ ทีแรกอะค่ะ เราก็มีการจองพื้นที่ เอ่อ ตามฮอลล์ใหญ่ ๆ อะค่ะ เพื่อที่จะเตรียมจัดงาน แต่ว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ มันติดกันเกิน หมื่น คนทุกวันน่ะค่ะ ทางสมาคมก็มีความจำเป็นที่จะต้องรีบประกาศให้เพื่อนสมาชิกทราบว่าเรายกเลิกนะ แล้วก็เปลี่ยนมาจัดออนไลน์ เพราะว่าไม่อย่างงั้นแผนการผลิตอะค่ะ มันจะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นงานมหกรรมระดับชาติ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นแบบไฮบริดค่ะ ก็คือมีเป็นออนไลน์ด้วย แล้วก็ตามร้านหนังสือด้วยค่ะ ร้านหนังสือนี้คือมีทั้งร้านเชนอย่าง ซี เอ็ด บี ทู เอส นายอิน ศูนย์หนังสือจุฬา แล้วก็ร้านค้าอิสระค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เป็นการรวมตัวการจัดโปรโมชั่น ร่วมกับร้านค้าอิสระได้ถึง สามสิบสอง ร้านค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากร้านหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม ที่ทางสมาคมเป็นเจ้าภาพเองนะคะ ก็ยังมี Marketplace ต่างๆ ที่ใจดีร่วมกับเราด้วยค่ะ มี Shopee Lazada เจ ดี Central อะค่ะ ที่มอบคูปองมูลค่ามากกว่า ห้าจุดหก ล้านบาทเลยค่ะ แจกให้กับนักอ่านของแต่ละแพลตฟอร์มค่ะ เพื่อที่จะช่วยในการดึงดูดให้น่าสนใจในการซื้อหนังสือมากขึ้น ส่วนเพื่อนสมาชิกของเราอะค่ะ ก็มีการผลิตหนังสือใหม่นะคะ ออกมามากกว่า ห้าร้อย ปกเลยค่ะ งานนี้ก็คิดว่ายิ่งใหญ่เพียงพอที่จะเท่ากับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ On Ground ค่ะ
เอ่อในแล้วในส่วนที่จัดร้านหนังสือที่เป็นที่เป็นเมื่อกี้บอกว่าทั้งเป็นเชนบุ๊กและหนังสืออิสระอันนี้เฉพาะในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นการจัดงานทั่วประเทศค่ะ ทางร้าน ซี เอ็ด บี ทู เอส ในอินใจดีที่จะจัดโปรโมชั่นค่ะ ลดราคาแล้วก็มอบของแถมอะค่ะ พร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะ ตามร้านค้าอิสระค่ะ เราก็มีกระจายไปทั่วประเทศค่ะ ลองไปติดต่อร้านอิสระแถวบ้านดูนะคะ น่าจะมีของที่ระลึกน่ารักน่ารักจากสมาคมส่งไปเป็นที่ระลึกค่ะ
อืมก็คือมีโปรโมชั่นร่วมด้วยในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ อีกสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือธีมงานค่ะ
ครับ
ธีมงานครั้งนี้นะคะ ทางคณะกรรมการร่วมกันคิดนะคะ ชื่องานว่าอ่านออกเถียงได้ค่ะ
อืม
เพราะว่ามาจากการที่คนรุ่นใหม่สมัยนี้ค่ะ มีความกล้าที่จะตั้งคำถาม แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นคำว่าเถียงนะคะ เราก็อยากจะให้การอ่านหนังสือค่ะ เป็นการหาเหตุผลในการมาคุยกัน เป็นการต่อสู้กันด้วยความคิดค่ะ
เป็นการตีความจากการอ่านใช่ไหมว่าว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณมีประสบการณ์ในชีวิตอย่างไรคุณอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคุณตีความมันออกมาได้อย่างไรแล้วก็มา
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีที่น่าสนใจงานในครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะครับผม
ค่ะ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ ค่ะ จัดขึ้นที่ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม นะคะ Shopee Lazada เจ ดี Central ร้านหนังสือทั่วประเทศค่ะ
อืมก็คือก็คือติดตามข่าวสารจากทางนี้ได้นะครับ
ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Thai Book Fair ค่ะ
Facebook ของ Thai Book Fair ภาษาอังกฤษเลยนะครับในส่วนตัวนี้ส่วนจะซื้อหนังสือก็เข้าไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวขึ้นขึ้นตัวหนังสือให้
ได้ค่ะ
ในในส่วนตัวนี้นะครับผมก็ หวังว่าคนที่นักอ่านที่รอคอยที่จะรอจะซื้อหนังสือก็ มีโปรโมชั่นมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถามถึง แผนงานในอนาคตต่อไปก็คืออย่างที่ทราบกันดีก็คือหลายๆคนเนี่ยนักอ่านเนี่ยอยาก อยากคิดถึงบรรยากาศของงานหนังสือแบบเดิมที่ไปเดินเข้าไปในงานมีบูธสำนักพิมพ์หลากหลายมาออกมาออกบูธให้เลือกสรรเลือกซื้อหนังสือกันมากมายใช่ไหมครับ มีนักเขียนมาแจกลายเซ็นมีเสวนาบนเวทีอะไรรูปแบบอย่างนี้เนี่ยในอนาคตเรามีโอกาสที่จะได้กลับมาเจออีกครั้งไหมครับทางสมาคมผู้จัดพิมพ์เนี่ยมีแผนงาน เกี่ยวกับงานหนังสือในอนาคตถ้าเกิดว่าโควิดมันหายไปหรือว่าสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ไม่ใช่แค่นักอ่านค่ะที่คิดถึงค่ะสำนักพิมพ์คิดถึงนักอ่านมากกว่าอีกค่ะ
ครับ
ก็ เอ่อ ในกรุงเทพนะคะ ปีหน้าเรามีการประสานสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับงานสัปดาห์หนังสือในช่วงต้นปี ส่วนงานมหกรรมหนังสือในช่วงปลายปีหน้าค่ะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีที่เราจะได้กลับไปที่ศูนย์สิริกิติ์แล้ว
ก็คือโฉมใหม่ศูนย์สิริกิติ์เปิดใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเรา เอ่อ คุยในเรื่องของสถานที่ คุยในเรื่องของวันที่กันเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่า เอ่อ โรคระบาดมันไม่รุนแรงขึ้นมาอีก เราคิดว่าเรากลับไป อ่า จัดงานหนังสือ on ground ให้ทุกท่านหายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมงานกันแล้วค่ะ
เอ่อศูนย์สิริกิติ์เขาเสร็จประมาณ
ช่วงกันยายน สองห้าหกห้าค่ะ
ช่วงของของของปีปี
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าแล้วอ๋อแล้วเราก็ไปจัดงานในตรงนั้น
ค่ะ ในช่วง
งานแรกที่เราจะได้จัดจะเป็น
เอ่อ เป็นงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ
โอเคก็คืออีกปีหนึ่งก็คือเดี๋ยวพองานหนังสือที่กำลังจะถึงปลายเดือนตุลานี้เป็นมหกรรมหนังสือออนไลน์
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปต้นปีก็จะมีสัปดาห์หนังสือก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอมาปลายปีหน้าก็เจอกันที่ศูนย์สิริกิติ์แน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ในเรื่องสถานที่ก็ค่อนข้างจะ confirm ใช่ไหมครับ
แต่ในเรื่องของถ้าใครเนี่ยเคยชินกับการซื้อออนไลน์แล้ว เราคิดว่าการจัดงานหนังสือครั้งต่อไปของเราอะ คิดว่าจะมีไฮบริดแบบนี้อีกค่ะ ก็คือจัดงานหนังสือออนไลน์ไปด้วย เพราะว่าน่าจะมีหลายๆท่านนะคะที่อาจจะชอบซื้ออยู่บ้าน
อืม
อาจจะ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้อยาก
ไม่อยากมาเดินคนเยอะเออ
ใช่ค่ะแต่ว่า อ่ะ มันจะมีบางกลุ่มที่ซื้อจากที่บ้าน แต่อยากไปรับที่ on ground ก็ได้นะคะ
อืม
ก็จะมี ก็จะมีการบริการอย่างนี้มากขึ้นค่ะ
แสดงว่าจะควบคู่กันไปละในอนาคตก็คืองานหนังเอ่อในส่วนที่การขายหนังสือออนไลน์เนี่ยยังคงมีอยู่แน่ๆแล้วก็จะมีงานหนังสือแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยควบคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
timing เดียวกันนะครับแล้วก็ส่งเสริมกันมีโปรโมชั่น นะในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ ก็หวังว่าน่าจะ น่าจะได้กลับมาสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะครับในหลายๆอย่าง
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องเบาๆกันบ้างมาถึงตอนท้ายแล้วเพราะว่า คนทำหนังสือเนี่ย ก็ต้องต้องเริ่มมาจากการ รักหนังสือชอบหนังสืออยากชอบอ่านหนังสือใช่ไหมครับถึงมาทำหนังสือ ไม่รู้ว่าทางนายกแหม่มเนี่ยมีหนังสือในดวงใจเล่มไหนบ้างไหมครับอยากจะเล่าให้ฟังนิดได้ไหมครับ
ค่ะ เอา เอาเป็นเล่มล่าสุด
ได้เลยครับ
เอ่อ เป็น หนังสือของคุณกวีวุฒิอะค่ะเป็นแฟนคลับเขาก็คือซื้ออ่านทุกเล่มเลยแล้วก็ฟังพอดแคสต์ของคุณต้องกวีวุฒิเนี่ยทุกทุกทุกคลิปเลยอะค่ะหนังสือมันก็จะเล่าเกี่ยวกับเอ่อการนวัตกรรมการเอ่อทำงานของบริษัทชั้นนำระดับโลกต่างๆอะค่ะแต่ละบทอะค่ะก็จะสั้นๆประมาณหกหน้าเอาไว้อ่านเวลาช่วงรถติดหรือว่าเวลาฆ่าเวลาในการรอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอ่ออ่านอันนี้แต่ละบทแต่ละบทสั้นๆไป
อืม ครับผม
ตอนเนี้ยค่ะก็มีเล่มใหม่ที่ยังไม่ได้อ่านด้วยอันนี้ก็คืออ่านจบแล้ว
อืม อันนี้เป็นความเรียงใช่ไหมครับของมติชนพิมพ์นะเล่มนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คืออ่านสบายๆแล้วก็ได้ความรู้
ค่ะ จะเป็นแนวเดียวกับของพี่หนุ่มเมืองจันทร์น่ะค่ะ
อืมเป็นฟาสต์ฟู้ดธุรกิจอย่างนั้นเลย
เอ่อพี่หนุ่ม ใช่ค่ะก็คือเป็นแฟนคลับพี่หนุ่มเมืองจันทร์ก็อ่านทุกเล่มเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันอ่านสั้นๆค่ะ
ครับผมก็ดีนะครับของผมแต่ว่าส่วนของผมนี่วันนี้ผมใส่เจ้าชายน้อยมาขออนุญาตโชว์กล้องนิดนึงนะครับจริงๆในบ้านเราเนี่ยเจ้าชายน้อยมีมีแปลหลายสำนวนมากแล้วก็หลายสำนักพิมพ์มากเลยแต่ว่าลายนี้ที่ผมใส่มานี่เป็นของ สำนักพิมพ์ไทย Quality Book นะครับใครอยากอ่านเจ้าชายน้อยก็ตามไปที่ไทย Quality Book ได้นะครับก็โอเควันนี้ก็พูดคุยนะครับถือว่าเป็นการทำความรู้จักเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็มาสอบถามถึงรายละเอียดของงานหนังสือที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณทิพย์สุดามากที่มาเสียสละเวลามาพูดคุยในวันนี้นะครับขอให้การดำเนินงานในตำแหน่งนายกสมาคมของสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยภายใต้ความดูแลของคุณทิพย์สุดาเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ครับผมและ อีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ผมจะต้องขอขอบคุณก็คือศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ ศูนย์หนังสือจุฬานะครับสาขาสยามสแควร์นะครับก็ปรับโฉมใหม่แล้วนะครับทางศูนย์หนังสือจุฬาสาขาสยามสแควร์เนี่ยถือเป็นร้านหนังสือขนาดใหญ่นะครับใหญ่ด้วยจำนวนพื้นที่แล้วก็ใหญ่ด้วยจำนวนหนังสือปกหนังสือที่วางขายนะครับก็มีหลายหมื่นปกเลยล่ะถ้าเกิดใคร หาหนังสือเล่มไหนแล้วหาไม่เจอลองมาที่ศูนย์หนังสือจุฬาดูได้นะครับตามสโลแกนของเขาก็คือคิดถึงหนังสือคิดถึงศูนย์หนังสือจุฬานะครับ สำหรับใครที่ช่วงนี้ออกจากบ้านไม่ได้น้ำท่วมหรือว่าติดโควิดหรืออะไรหลายอย่างแต่ว่ายังอยากหนังสืออยากซื้อหนังสืออยู่ ไม่ไม่รอไม่ไม่อยากรองานหนังสือละ อยากมาซื้อออนไลน์ก็ทาง ศูนย์หนังสือจุฬาก็มีขายออนไลน์เหมือนกันนะครับอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 จุฬาบุ๊ก ดอท คอม นะครับก็เข้าไปดูกันได้แล้วก็ในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ของ จุฬาบุ๊ก ดอท คอม เนี่ยก็มีแพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นมานะครับก็คือเป็นการขายสินค้าที่ที่ไม่ใช่หนังสือก็คือ non book นะครับก็มีสินค้าหลากหลายอย่าง อุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรทุกอย่างตรงนี้นะครับถ้าก็เข้าไปซื้อในตัว Marketplace ในแพลตฟอร์มของศูนย์ของ จุฬาบุ๊ก ดอท คอม ได้นะครับมีสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับมี ของขบเคี้ยวมีผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงแล้วก็มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของจุฬาจำหน่ายด้วยก็คือผมเข้าไปดูเห็นมีตัวเซรั่มแล้วก็ตัวสินค้านาโนนะครับแล้วก็มีของเล่นเสริมความรู้ที่สำคัญก็คือเขามีบอร์ดเกมขายนะครับตอนนี้ก็คือผู้คนท่านไหนที่ที่บุตรหลานเนี่ยติดมือถือมากๆเนี่ยแล้วอยากจะ ให้ให้ลูกหลานเลิกมือถือลองลองใช้บอร์ดเกมดูนะครับบอร์ดเกมก็เหมือนเราสมัยก่อนเราเล่นเกมเศรษฐีแล้วก็เล่นด้วยกันบอร์ดเกมก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมก็คือเข้าสังคมได้นะครับเจอเจอแล้วก็มีความสนุกสนานบอร์ดเกมมีหลายหลายประเภทมีทั้ง ความคิดสร้างสรรค์สอนให้ ให้ออกแบบให้แข่งขันอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะสนุกน่าจะเป็นสิ่งที่มาทดแทนได้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจากนะครับทางศูนย์หนังสือจุฬาเขาจะขอมอบของที่ระลึกให้กับนายกแหม่มด้วยนะครับ
ค่ะในวันนี้ทางศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณทิพย์สุดาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ในวาระได้รับตำแหน่งนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยในวันนี้นะคะ โดยทางศูนย์หนังสือจุฬาขอเป็นตัวแทนค่ะ มอบของที่ระลึกให้กับคุณทิพย์สุดาในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มา
ค่ะ
เยือนที่ศูนย์หนังสือจุฬาสยามสแควร์แห่งนี้
ขออนุญาตปิดท้ายนะครับก็คือผมอยากจะบอกทุกท่านที่ชมอยู่ว่า ผมตั้งใจทำเพจวรรณกรรมรีวิวโดยอาคุณกล่องขึ้นมาก็เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับในแวดวงวรรณกรรมนะครับแล้วก็ข่าวสารในวงการหนังสือรวมถึงเรื่องการอ่านและการเขียนด้วยนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจ ทีนี้รบกวนทุกท่านช่วยฝากติดตามเพจวรรณกรรมรีวิวโดยอาคุณกล่องด้วยนะครับแล้วก็ channel YouTube ชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปถ้า มีคอนเทนต์ดีๆหรือว่ามีอะไรมานำเสนออีกก็ได้พบกันแน่ๆวันนี้เราลาผู้ชมไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ